ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับเข้ามาอยู่กันในเกม Identity V กับเจวีนั่นเองยู จักรูจักรูจักรู อ่ะ มา หลังจากที่เราเนี่ยได้เปิดทางในตอนซีรีส์ไป EP ที่ 10 เนาะก็ มาพร้อมกับคลิปรีวิว skin นะคะ แต่ไม่ใช่คลิปรีวิว skin เดี่ยวอย่างแน่นอนค่ะ มาในคลิปรีวิว skin คู่คลิปนี้ คลิปรีวิว skin คู่ EP 2 นะคะ มาพร้อมกับ skin ของมาดามเบลล่าแล้วก็เครื่องประดับเนี่ย เป็นตุ๊กตาสุด perfect นะคะ เป็นระดับ S ทั้ง 2 อันเลย และอีกอันนึงเนี่ยเป็นระดับ A นะคะ เป็นพี่น้องที่สืบในเรื่องมาเนี่ย น่าจะเป็นพี่น้องกับเบลล่าเนาะ ชื่อ skin ว่าซิลมารีนดัชเชตนั่นเองค่ะ อ่ะ แต่เราเนี่ยไม่ได้เล่นตามใจเจ้าของช่องนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้แบบสุ่มนั่นเองว่าเราเนี่ยจะได้เล่น skin ไหนกันก่อนเนาะ เออ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย อ่ะ เรามาที่แอปสุ่มกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการสุ่มว่า skin ไหนจะมาเป็น skin แรกในการรีวิวของคลิปนี้นั่นเอง เริ่มเลย ทุกคนคิดว่าจะเป็น skin ไหนคะ Oh my god มาดามเบลล่าออกมาเลยนะคะ skin แรก คุณน้อย เออ skin แรกที่เราจะรีวิวในคลิปนี้นะคะ เป็นมาดามเบลล่าเนาะแล้วก็ skin ที่สองเนี่ย ทุกคนก็ไม่ต้องสุ่มอะไรหรอกค่ะ ก็ได้ซิลมารีนอยู่แล้วอ่ะสุ่มไปเลยละกันนะคะ ทำไมมันเป็นดิส <laughs> อ่ะเออโอเคนะคะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มการรีวิวกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่ะแล้วเราก็เข้ากันมาอยู่ใน map โบสีชาติ กับมาดามเบลล่าแล้วก็ผู้รอดชีวิตอีก4คนนะคะ <laughs> เดินหาเซอร์กันก่อนค่ะ ตอกแตกตอกแตกสวับสวับลาลาลาเอาไม่ใช่ทางเดินเต่าหรอขอโทษค่ะ <laughs> ใครเอ่ย ขอตีเช็คหน่อยสิโดนด้วยอะ ได้นักอุตุนิยมวิทยาเหรอคะ เออ เอาก็ได้มา เอาก็ได้นี่ก็เอาก็ได้เขาบอกเลยนะคะว่าตอนที่เล่นอยู่เนี่ยเล่นใน rank นะคะ rank จัดอันดับเนาะ เออ อ่ะ ไล่กันมาก่อนค่ะไล่กันตามมาไล่กันตามมามันไปไหนมันไปไหนมันวนกลับมาที่เดิมวนกลับมาที่เดิมแบบนี้หนูรู้ไหมลูกว่าแม่จะทำอะไร ตีโดนไหมไม่โดนอีกว้าไปเลยได้ไหม โอ้ลองตีก่อนโอ้ไม่โดนอีกว้าไปเลยก็ได้ปะโอ้ย ลำไย บินโอบินอีกอุ้ยบลิงทุกคนเห็นเวลาวิ่งบิงไหมคะ มันโดนแน่ โดนแน่ ตีตายเพียงนี่เลยหอย เออ ถ้าตีถึงไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่แต่ก็เอาค่ะ มาเต้นรำกันค่ะ เออ ไปชัดชาดาชัดชัดชาดาดาชัดชัดหน้านิดนึงนะคะ เออ อ่ะ กระจกอะไรอีกวะเนี่ยกู <laughs> โอ้ยอย่าสนใจอีเจเลย อ่ะ มา อยู่ไหนใครเอ่ย ขอหาหูแป๊บอ่ะหูขึ้นอีก มาทางนี้หรือเปล่าแค่หลานๆของย่า ผู้ใดกันเอ่ยที่มา อ้าวเชียร์ลีดเดอร์เองเหรอ ตีไปก่อนเลยค่ะหนึ่ง เออเลิศๆนะคะ เอาหวัดดีค่ะ มาโป๊ะกันกับย่าพอดีเลยอ่ะโอ้ยตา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 ย หวัดดีค่ะ จะมาหาย่ากันเลยเหรอ เพียงนี้ หนีมือย่าไปไม่ได้หรอก เมื่อกี้คิดว่าน่าจะโดนร่างหลักนะคะ ไม่น่าใช่ร่างเงาเนาะ ตีดักไม้ได้เฉยนะคะ เออ เพราะว่าน่าจะร่างหลักแหละ เพราะว่าร่างเงานางอยู่ไกลเกินไป แต่ก็นั่งกันไปก่อนเลยนะคะ ลูกรักของย่า พังไม้ก่อนเลยหลานรักสิขอโทษค่ะทุกคน <laughs> ไหน ส่องกระจกหาผู้ชาย เอ้ย ไม่มีใครเลย แต่คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ใช่ผู้ชายนะคะ เขาเป็นทอมค่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยเป็นทอม นะคะ ไหนเอ่ยนะคิกเก็ตใช่ไหมลูกย่าเอาเลยละกันไม่มีคนมาช่วยมันหรอก ช่วยไม่ทันหรอกค่ะถ้าจะมาเนี่ย ไหนไหนอย่าหนีย่าไปเลยดิฉันหลานรักของย่าทุกคน กลับมาหาย่าเถอะนะ ย่าผู้แสนใจดีคนนี้โอ้ยใช้ไฟนิวไปแล้วนะสิ รอย่าด้วยสิจ๊ะนี่นะ ย่าขอบอกเลยนะจ๊ะว่ากระจกย่าแม่นมาก อ่ะ มาเต้นรำกับย่าก่อนเลยชาดชาดาชาชาชาดานึ่งไปเลยค่ะลูกชัดหน้าที่หนึ่งนะเรานะ่ะ โค้งคำนับหนึ่งจ้ะ เราต้องมีมารยาทนะจ๊ะอ้าวนี่มันอะไรเนี่ยอ้าวนี่มันเพชรโคอีนัวนี่นะเอาไปเดินหาเซอร์ก่อน อย่ามากดอีโมเล่นเยอะเออ กูพากอะไรของกูเนี่ยหอย อยู่ไหนกันคะมันหิวกันเสร็จแล้ว โอ้หลานรักของย่า หิวกันตอนไหนไม่เห็นบอกย่าเลยย่าจะไปช่วยหิวด้วย หิวจนได้นั่งเก้าอี้เลยจ้ะลูก เหนื่อยไหมเดี๋ยวพาย่าพาจับนั่งเก้าอี้ใครนะ เชียร์ลีดเดอร์แน่ๆเลยจะมาทางไหนเนี่ยฮะ มาทางไหนหนูเป็นใครคะลูกเผยตัวตนนี่ใครจริงด้วยไม่โดนโดนไหมเอาไม่โดนอีกโอ้ยลกเก่งลกเก่งอ้าวดีนะไม่โดนเก้าอี้ถ้าโดนเก้าอี้นะหน้าแตกแน่ หน้าแตกแน่หน้าแตกแน่เออเลิศเลิศเลยนะคะ ขอบคุณมูลนิธิกระจกเงาอีกรอบหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ นั่งเก้าอี้กันไปก่อนเลยนะคะลูกอ่ะไปบินขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยและทางนี้โอ้โหเห็นเครื่องสั่นๆแสดงว่ามันต้องอยู่ทางนู้นแน่นอนค่ะ แต่ตรงนี้มีผู้รอดชีวิตและเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเชียร์ลีดเดอร์เลิศเลิศไปอีกหนึ่งค่ะ อ่ะ รอย่าด้วยแต่ตอนนี้ย่าพากเสียงแบบ เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วช่วยด้วย โอ้ยกลืนน้ำลายก่อน หายใจไม่ทันช่วยด้วย โอ้ยสู้ชีวิตมากเจ๊เวียนเจ๊เวียนโอ้สู้ชีวิตมากมึง นั่นอีตีเลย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  เปียงนี่โดนซะด้วยเป็นไงล่ะรอดไหมล่ะโดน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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นเปล่า ไหนหมุนกระจกขาสิอ่ะไปเลยก็ได้ปะ กดผิด ตอนที่เล่นก็แบบเบอร์หน่อยนะคะมันมืดแล้วมันดึก เดี๋ยวนี้แบบต้องไปแบบภาคแบบไม่ใช่ภาคหรืออัดคลิปตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยก็ต้องไป ทำงานนะคะนู่นนี่นั่นต่างๆไปลงไปเรียนเนาะ งานมหาลัยฉันก็เยอะเหมือนกันนะคะเจ๊ อยู่นี่ไงเจอละ ขอบคุณมูลนิธิกระจกเงาอีกครั้งค่ะแต่ตอนนี้ขอไปหาเชียร์ลีดเดอร์ก่อนแล้วแค่อีนี่ปล่อยไปค่ะอีเชียร์ลีดนี้ แบบ ไม่มีวันได้ลุกอีกค่ะ เนาะ เจ็บคอ ด้วย ฉันเจ็บคอ เมื่อกี้ฉันไปตีมันล้มตรงไหนวะ สุสาน ไม่ใช่ ตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นป่ะสุสานเราไปลองเช็คตรงสุสานก่อนสิ เมื่อกี้ฉันตีมันล้มตรงไหนทุกคน มันอยู่ตรงนี้มันฮิวกันแล้วด้วย ช่วยด้วยค่ะมูลนิธิกระจกเงาช่วยหาหน่อยค่ะ นี่ไงเจอแล้ว ใครเอ่ย เผยตัวตนให้ย่าได้เจอ เอ้านักโทษเหรอ ไม่เอา เรารักเดียวใจเดียวมีจิตตั้งมั่นค่ะ มาเนี่ยไปไหน หมุนกระจกหาเลยนี่ไงเจอแล้ววับไปเลยดีนะโอ้โห อย่ามาเล่นกับย่าตรงนี้นะคะย่าขอบอก ตรงนี้นี่ย่าถนัดเล่นนะคะ ย่ารู้ที่วนที่จุกหนูหมดแล้วลูกและหนูเป็นเชียร์ลีดด้วยค่ะ หยุดพุ่งใส่ย่าได้แล้วอยู่ไหนเอ่ย อ้าว อย่าหนีเยอะไปเลยลิลลี่หลานรัก แต่เดน ตีเลยค่ะ อ่ะขอขอบคุณมูลนิธิกระจกเงาอีกครั้งนะคะแล้วก็วาบเลยค่ะอยู่นี่ไงโอ้ช็อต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  ปิดก่อนปิดก่อน นะคะ ปิดก่อนเดี๋ยวมันแย่งซีน <laughs> ไป ไปเดินตามเดินตามมันเลยค่ะ อ่ะ อย่ารีบไปไหนสิลูกอย่าเสกพูดนาออกมานะคะ กระจกวารีของฉันพูดน้ำไงคะพูดวารี ตานี้เนี่ยญาติเปิดกระจกวารีไปกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ มีใครนับบ้างเอ่ยมีใครนับทันบ้างมีใครได้นับบ้างเอ่ยว่าญาติจะ ใครจะไปนับวะ มึงถามแปลกไม่ได้อีเจ๊ โอ้ยบ้าบอ ตีมันไปเลยคุณย่า คุณย่าผู้แสนดีอาจับมันนั่งไปก่อน โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสำลักน้ำลาย สำลักน้ำลาย แต่ตอนนี้ฉันเป็นบ้าค่ะฉันเป็นบ้าโอ้ต่อไปไปหาเชียร์ลีดเดอร์อยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะ มันจะนั่งรอความตาย หรือว่ามันจะคลานไปไหนกันนะ เราไปหาพระชีวิตกันค่ะทุกคน <laughs> เหมือนโทมิเอะไหม ไม่เหมือนหรอกไม่เหมือนหรอก น่ากลัวหมายถึงกูเนี่ยน่ากลัว <laughs> ขอไปหาหลุมก่อนนะคะนุ่นเดี๋ยวขอเดินไปหาหลุมก่อนว่ามันจะไปอยู่ตรงหลุมหรือเปล่า นี่ให้ดูตอนกระจกนะคะเลิศไหม ประดับชั้น แต่ค่ะซื้อมาเมื่อชาติที่แล้วนะคะให้ดูพูดวารีฉันไปหน่อย กระจกวารีของฉัน <laughs> นี่ก็เป็นเมนอีกตัวเลยนะคะ สำหรับอีเจเนี่ยมันอยู่นี่ปะวะมีอยู่อีกหอย มันอยู่ไหนอะ จะวาร์ปแล้วนะ จะเทเลไปแล้วนะ ไม่อยู่ฉันไปเทเลไปเลยค่ะ ตายมันอยู่ตรงนี้นี่แหละมันต้องมาตรงเนี้ย ไม่มาไม่ได้ไม่งั้นมันไม่มีทางลงไม่มีทางออกนะมึงไม่มาไม่ได้นะไม่มีทางออกนะโว้ย โอ้ยช่วยด้วย ช่วยอีเจ ด้วยค่ะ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 ช่วยด้วยค่ะมูลนิธิกระจกเงาดิฉันทำเซอร์หายค่ะ ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะช่วยด้วย ช่วยดิฉัน ด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นเหมือนดิฉันไหมคะ อู้มา เต้นรำครั้งสุดท้ายกับย่าหน่อยนะคะชาชาดาชาชาอุ้ยเพิ่งเห็นนะคะเนี่ยว่า skin เนี่ยเราคู่กันนะคะชาชาดาชาชาชิดานั่งไปก่อนเลยค่ะเชิดหน้าแล้วก็บินกลับคฤหาสน์ไปได้เลยค่ะ <laughs> ใครจะมาสู้คุณย่าผู้แสนสวย แสนดีขนาดนี้ได้เลยค่ะอ่ะถ้างั้นเราไปดูคลิปของคุณซิลมารีนกันเลยดีกว่าค่ะมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ มา ทาลอตกันบ้างนะคะเอาวันดีคาริโอมาทำไมเอ่ย มาทำไมให้อายบ้านนาละพี่คะ ไม่ต้องกลับคืนมา เอ้ยไปแน่ไปกับแม่สาวเมืองหลวงแถวนี้มีคนไหมคะ มีคนที่น้องไหมคะคุณพี่ อันนี้ใครคะเนี่ยพับไม้ ตีอีก เราอย่าไปกลัวไม้ค่ะพังไม้ก็ได้เหรียญค่ะมา เลิศเลิศเลยนะคะเอาไหม เหรียญขอเหรียญหน่อยได้ไงเหรียญไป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  นี่ไงเจอแล้วล่ะเชอ เรือเชอน้ำหอมเลยคะเนี่ยฮะ โอ้ยเสียงแหบเสียงหายเสียงแหบเสียงแห้งตีไปเลยค่ะตีผู้ติดตามนะคะเมื่อราชาฉีดน้ำหอมเนี่ยก็ให้มันเปิดน้ำหอมไปค่ะเราตีผู้ติดตามเราตีผู้ติดตามเอ้ยตีไม่โดน เมื่อกี้ตีโดนนะ เกือบตีโดนอ่ะตีผู้ติดตามไปก่อนโอ้ยตีผู้ติดตาม ตีไปเลยนี่แน่สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าโอ้ยอีราชาฝั่งนู้นนี่ก็ได้เงินเก่งใครส่งเงินมาให้คะฮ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 ะเอ้ย โอ้ยแสบแสบคอมาก โอ้สาวน้อยตีสาวน้อยไปก่อนเลยหนึ่งประหนึ่งว่านะคะนั่นเคลียร์ผู้ติดตามค่ะโอ้ฝั่งโน้นราชาเราฝั่งเสียเลือดไปมาก เสียเลือดไปเกินคุณน้อย777นะคะวันนี้ออก777แน่นอนค่ะ เป็นหมาเลยค่ะบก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 เนี่ย สวัสดีค่ะคุณแพทริเซีย ขออนุญาตเสกกระจกนะคะว้าไปเลยค่ะอ้าวบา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  มาค่ะคุณน้องน้ำหอมไม่โดนฉันสะบัดน้ำหอมทานค่ะสะบัดน้ำหอมทานค่ะน้ำหอม ไปค่ะไปกระโดดลงไปเลยลูกรอดนะคะตอนนี้ฉันเอาตัวทองมานะคะทุกคน อ่ะ เล่นทาลอตก็ต้องเอาตัวทองมานะคะพร้อมกับเปิดทาลอตเนาะปิดกั้นหน้าต่างกับอะไรอีกอย่างหนึ่งวะ กั้นหน้าต่างกับอะไรวะลืมแล้วช่างมัน <laughs> เออ ไปยังนี่ อ้าว มากระโดดลงมาหนูกระโดดค่ะลูกกระโดดลงมาไหมคะเออตอนนี้เรานำค่ะตอนนี้นำค่ะตอนนี้เรานำค่ะราชาฝั่งเราสู้ๆนะคะฮิฮิฮ่าฮ่า ฮิฮิฮิโฮโฮฮิฮ่า ฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไรอ่ะไอ้ลุกขึ้นมาก่อนค่ะเอออย่าสาบอย่าสาบ สาบไหมก่อนสาบเก่งไปราชามานี่ ราชามานี่โดนไหมไม่โดนอีกหอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงดึงดึงดันดัน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมานี่มานี่มามานี่มา เออไปวับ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 เออเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วข้ามหน้าต่างอีกหนึ่งปิดหน้าต่างอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยไม่มีเนาะเออไม่มีนะคะเอาวันนี้คาริโอ อ่ะเมื่อกี้ไม่เคยดื่มดับเบิลไปหรือเปล่าคะระวังบ้าเหมือนอีเจวีนะคะดื่มดับเบิลกินขนาดดื่มโออีแพทริเซีย มาตาทองขอร้องละค่ะขอได้ใช้ตาทองบ้างเถอะค่ะตาทองหนูมาแค่4 วิเองเหรอมาทำไมเอ่ยมาทำไมหายอายเบิร์ดนะแม่นวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ไปแน่ไปกับพ่อหนุ่มเมืองหลวงนะคะ อ่ะไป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  เออ มาสิมึงมาสิมาสิเออเอ้ยกดตัวทองไม่ทันเป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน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 ตอนนี้เราต้องได้อุ้ยราชาฝั่งเราลบไปแล้วค่ะทุกคนราชาฝั่งเราลบไปแล้วนี่แหละค่ะที่ดิฉันชอบมาเล่นทาร์ลอตเพราะว่าดิฉันพากมันได้ดิฉันชอบพากมันมาเลยค่ะเออช็อตไปอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งค่ะเดินตามมาเดินตามมาค่ะตอนนี้อัศวินอีกฝั่งหนึ่งตี อัศวินฝั่งเราตีสาวน้อยไปเร็วนะคะอ่ะต่อไปแพทริเซียแพทริเซียตีไม่โดนตีก็ตีไม่ถูกถูกแต่ไม่ตั้งใจตี อ้าวบายช็อตอีกโหย อีโหยอีโหยตีโอ้ยไม่โดนอีกหอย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 โดโอโดแต่มันฉีดน้ำหอมหอย โอ้ยดิฉันเสพโคไปหมดแล้วโอ้น้ำหอมมีอะไรเยอะแยะฮะ มีทำไมเยอะแยะขอตีหน่อยเออขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ตีหน่อยเออขอบคุณเอาเงินเอาเงินค่ะ เอาเงินเอาเงินนะคะ มาสิมามาสิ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  ไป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 มาสิมาสิเออโดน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 ไปอีกตามมาตามมาตามไปตามมาตามมาตามไปเย้ มาค่ะมาค่ะหอยหอยว่าอย่ายิงยิงยิงตีเลยนี่แน่ตัวทอง มีตัวทองมีตัวทองค่ะมีตัวทองมานั่งมานั่งมาเนี่ยฝั่งนู้นมันฮิวกันแล้วมันฮิวกันแล้วมันฮิวกันแล้วแต่มันฮิวไม่สำเร็จมันฮิวไม่สำเร็จแล้วมันก็จะโดนมันก็จะโดนแบบนี้ไงมันก็จะโดนแบบนี้เข้าใจไหมโดนแบบนี้โดนแบบนี้เออสาวน้อยไปอีกหนึ่ง มาเอาให้ด้วยเอาด้วยเออเลิศเลิศเลิศ รถไปไหนอะแม่ แม่รถอะแม่รถเกิน คุณน้อย น้อยรถมาก น้อยรถที่สุดแล้วไม่มีใครรถกว่าน้อยเลยค่ะจังหวะนี้ จังหวะนี้วัวขนองเต้นแรงค่ะ เต้นแรงค่ะ เต้นแรงอีกค่ะ เออเลยเฟดไหมเลยเฟดไหมเอ่ยเลยเฟดไหม ราชาฝั่งแกจะเลยเฟดแล้วนะถ้าไม่มาช่วยราชาฝั่งแกเลยเฟดแล้วนะโว้ยมาสิ มาสิเลยเฟดแล้วนะโว้ยมามามาเลยเฟดแล้วมาเลยเฟดแล้วมาช่วยก็ไม่ทัน มาช่วยก็ได้แต่เร่งเฟดแล้วค่ะตอนเนี้ยมาช่วยก็ได้แต่เร่งเนี่ย เออ อ่ะตอนนี้ตามราชาก่อนนะคะ ช่างมันไอ้ฝั่งนั้นอะเออเออเออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยดิฉันด้วยค่ะทุกคนดิฉันช่วยดิฉันด้วย ตีไปก่อนเลยหนึ่งตีไปก่อนเลย ให้มันล้มไปค่ะ ล้มลุกคลุกคลานไปกันหน่อย เอออัศผู้ติดตามฝั่งนี้นะคะ บอกเลยล้มลุกคลุกคลานกันไปหน่อยนะคะไปตามน้ำหอมตัว น้ำหอมดับลินได้แล้ว เออ บอกแล้วไงว่าอย่าดื่มดับลิน บอกแล้วไงไม่เชื่อฉัน ไม่เชื่อฉันฉันบอกแล้วไงว่าอย่าดื่มดอบเข้าใจไหม เดี๋ยวได้ดมดมเย็นๆนะคะ Skibidi เออ Skibidi อกหัก นะคะ ตีก่อนเอาไม่โดนอีกหอยอะ เออ ตามกันมาแบบติดๆค่ะ ระหว่างบันนี่ควีนกับน้ำหอม มาดูกันว่าใครจะชนะค่ะหมอฝั่งเราก็อันนี้เหมือนกัน ตอนนี้ถือว่าสูสีค่ะ แต่ฝั่งเรานำค่ะเพราะว่าดิฉันทำเชอร์ช็อกได้ค่ะ ไม่ให้ค่ะ มาสี่สาบสี่สาบสี่สาบสี่โอ้ไม่สาบไม่สาบเร็วเร็วเร็วตัวทองจะหมดตัวทองจะหมดแล้วกลับบ้านกันค่ะ เอออัศวินฝั่งนู้นโดนยิงเลยเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงไหมเอ่ยอ่ะกลับบ้านกันดีกว่า อ่ะแล้วคลิปนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ดูกันมาถึงตอนนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สำหรับเจวินคนนี้ด้วยนะคะ อ่ะขอบคุณค่ะ จุ๊บมั่ว